มีประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ จากบทความของคุณณรงค์วิทย์ แสนทองวันนี้ คือเรื่องที่หลายองค์กรเลยนะคะ ทุ่มเงินทุ่มเวลาวางกลยุทธ์ซะดิบดี แต่สุดท้ายเอ๊ะทำไมมันขับเคลื่อนไปไม่ถึงไหนกันนะ มันเหมือนปัญหาคลาสสิกเลยนะคะเนี่ย
ครับ เป็นปัญหาที่เจอกันเยอะมากจริง ๆ ครับ
ซึ่งบทความนี้ชี้ไปที่จุดสำคัญมาก ๆ เลยค่ะว่า กลยุทธ์ที่ดีจะไม่มีผลถ้าคนในองค์กรไม่มีวิธีคิดที่สามารถเชื่อมโยงกลยุทธ์สู่การปฏิบัติ
ทำให้เราต้องมาคุยกันเรื่องนี้จริงจัง เรื่องการสร้างที่เรียกว่าวัฒนธรรมนักคิด
Thinking culture ค่ะ
ใช่ครับ thinking culture ให้มันเกิดขึ้นจริง ๆ ทั่วทั้งองค์กรไม่ใช่แค่แบบว่าอยู่ในห้องประชุมผู้บริหารอย่างเดียว
ครับ ประเด็นเรื่องวิธีคิดนี่สำคัญมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วมาก พนักงานเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่รอรับคำสั่งแล้วทำตาม แต่ต้องสามารถคิดเป็น วิเคราะห์เป็น แล้วก็แปลงกลยุทธ์พวกนั้นนะคะออกมาเป็นการทำงานจริง ในส่วนของตัวเองให้ได้
ต้องเข้าใจด้วยว่าสิ่งที่ทำอยู่มันไปช่วยภาพรวมยังไง ซึ่งไอการคิดเป็นวิเคราะห์เป็นนี่แหละครับ คือหัวใจเลย ที่จะสร้างความแตกต่าง แล้วก็ทำให้องค์กรปรับตัวได้ทัน ตัวอย่างที่ชัดๆที่เรามักจะนึกถึงกันก็คือโตโยต้าครับ
อ๋อโตโยต้า
ใช่ครับ กับปรัชญาไคเซนหรือไคเซนที่เรารู้จักกันดี การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องที่หลายคนอาจจะนึกว่า เอ๊ะ มาจากผู้บริหารหรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วพลังขับเคลื่อนสำคัญนี่มาจากพนักงานทุกระดับเลยนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ ตัวอย่างโตโยต้านี่ชัดเจนจริง ๆ แล้วพอจะมีตัวอย่างให้เห็นภาพไหมคะ ว่าพนักงานระดับปฏิบัติการเนี่ยเขามีส่วนร่วมยังไง ในการคิดปรับปรุงหรือคิดเชิงกลยุทธ์เล็ก ๆ ที่อาจารย์ว่าที่มันส่งผลกระทบเยอะๆอะค่ะ
ครับ มีตัวอย่างที่น่าทึ่งเยอะเลยครับ อย่างเช่น พนักงานในสายการประกอบคนหนึ่ง เขาสังเกตว่าการวางกล่องอะไหล่แบบเดิมเนี่ย มันต้องเอื้อมหยิบ มันเสียเวลาไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็เลยเสนอให้ปรับองศาการวางกล่องใหม่นิดเดียว
แค่องศาเองเหรอคะ
ใช่ครับ ปรากฏว่า ลดเวลาหยิบไปได้แค่อาจจะ 2-3 วินาทีต่อชิ้น
อืก็น้อยนะคะ
ฟังดูน้อยมากใช่ไหมครับ แต่พอคูณกับจำนวนการผลิตเยอะๆ ต่อวันต่อปี โอ้โห มันคือการลดเวลาทำงานรวมได้เป็นร้อยเป็นพันชั่วโมงเลยทีเดียวครับ
โห ไม่น่าเชื่อ แค่ปรับองศากล่องจริง ๆ นี่แหละพลังของการสังเกตจากคนที่อยู่หน้างานจริง ๆ เลยนะคะ ไม่ต้องรอคำสั่งเลย
ใช่เลยครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง คนขับรถโฟล์คลิฟต์ในคลังสินค้า เขาก็เสนอปรับเปลี่ยนเส้นทางวิ่งรถนิดหน่อย เลี่ยงจุดที่รถมันติดๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ทำให้ขนส่งของได้เร็วขึ้น แถมประหยัดน้ำมันได้อีกด้วย
โอ้โห ดีจัง
นี่เป็นตัวอย่างชัดๆ เลยครับว่า ความคิดเล็กๆ จากพนักงานทุกคนเนี่ยมันสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ มันคือการกระจายการคิดไม่ใช่แค่กระจายงานให้ทำตาม
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่ว่าการจะสร้างวัฒนธรรมที่ทุกคนคิดแบบนี้ได้ทั้งองค์กรเนี่ย มันต้องทำยังไงบ้างคะ ในบทความมีแนวทางแนะนำไว้ไหมคะ
ครับ บทความสรุปแนวทางสำคัญไว้หลายข้อเลยครับ ข้อแรกเลยคือ ต้องลงทุนพัฒนาทักษะที่จำเป็นก่อน คือทักษะการคิดวิเคราะห์ แล้วก็คิดเชิงกลยุทธ์ critical and strategic thinking นะครับ
อือฮึ
ให้กับพนักงานทุกระดับเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ผู้บริหาร และที่สำคัญคือต้องเน้นปฏิบัติจริง ไม่ใช่แค่เรียนทฤษฎีในห้อง
ใช่ค่ะ ในบทความก็ย้ำนะคะว่า ไม่ใช่แค่ส่งไปอบรมแล้วจบ แต่ต้องสร้างโจทย์จริง ให้ลองแก้ปัญหาจริง ๆ ในงานของเขาเลย
ถูกต้องครับ ต้องให้เอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน นอกจากเรื่องทักษะแล้ว อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การให้พนักงานมีส่วนร่วมตั้งเป้าหมาย
ตั้งเป้าหมายเอง
ใช่ครับ ตั้งเป้าหมายของตัวเองหรือทีม ที่มันเชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ขององค์กร ที่เขาเรียกว่า Mini OKRs หรือ Mini KPIs นะครับ
อ๋อ OKRs หรือ KPI ย่อยๆ
ครับ เป็นเป้าหมายเล็ก ๆ ที่วัดผลได้ในระดับบุคคลหรือทีม แต่ยังลิงก์กับภาพใหญ่อยู่ ทำให้ทุกคนเห็นว่างานตัวเองมีความหมายนะ ส่งผลต่อองค์กรจริง ๆ นะ
เข้าใจแล้วค่ะ คือทำให้เป้าหมายใหญ่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่ย่อยลงมาให้จับต้องได้เกี่ยวข้องกับงานแต่ละคนโดยตรงเลย
ใช่ครับ แล้วก็ต้องมีช่องทางที่ชัดเจน ง่าย ๆ ให้พนักงานเสนอไอเดียได้
ค่ะ อาจจะมีทีมเล็กๆ คอยช่วยดูช่วยผลักดันไอเดียดีๆ ให้มันเกิดขึ้นจริง และอีกส่วนที่สำคัญมากคือบทบาทของหัวหน้างานผู้นำทีม ต้องเปลี่ยนสไตล์จากเดิมที่อาจจะเน้นสั่งการอย่างเดียว
อืม
มาเป็นการเป็นโค้ชเป็นผู้อำนวยความสะดวก คอยตั้งคำถามกระตุ้นให้คิด ชวนมองหาทางเลือกใหม่ๆ แล้วก็สนับสนุนให้ลองผิดลองถูกได้บ้าง
การเปลี่ยนบทบาทหัวหน้านี่ดูจะเป็นเรื่องท้าทาย แต่ก็เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ถ้าหัวหน้ายังสั่งอย่างเดียว พนักงานก็คงไม่กล้าคิดนอกกรอบเท่าไหร่
จริงครับ ถ้าเราเชื่อมโยงทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันนะครับ การสร้างวัฒนธรรมนักคิดเนี่ย ก็คือการสร้างองค์กรที่พร้อมจะเรียนรู้ปรับตัวตลอดเวลา พนักงานทุกคนไม่ใช่แค่เฟืองที่รอคำสั่ง แต่เหมือนเป็นเซ็นเซอร์ คอยตรวจจับโอกาสปรับปรุงจากหน้างานจริง
ซึ่งมันก็จะนำไปสู่ความได้เปรียบที่ยั่งยืนขององค์กรครับ
สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ ถึงเวลาแล้วจริง ๆ ที่องค์กรต้องมองไปไกลกว่าแค่การมอบหมายงาน แต่ต้องหันมาให้ความสำคัญกับการกระจายการคิดอย่างที่อาจารย์ว่า
ครับ
ให้ทักษะคิดวิเคราะห์มองเชิงกลยุทธ์ เป็นเหมือนเครื่องมือพื้นฐานที่ทุกคนมี เพื่อปลดล็อกศักยภาพองค์กรให้เต็มที่
ครับผม และนั่นก็นำมาสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับการเจาะลึกของเราในวันนี้ครับ ในโลกธุรกิจที่มันผันผวน คาดเดายากขึ้นทุกวันเนี่ย การที่เราพึ่งพาความคิดมุมมอง จากคนแค่ไม่กี่คนที่อยู่บนยอดสุดขององค์กรเนี่ย บางทีมันอาจจะกลายเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดหรือเปล่าครับ
อืม น่าคิดนะคะ
หรือว่าจริง ๆ แล้วการส่งเสริมให้พนักงานทุกคนทุกระดับเลยนะฮะ สามารถเป็นนักคิด เป็นนักกลยุทธ์ ในส่วนงานของตัวเองได้ ตั้งหากที่จะเป็นหลักประกันที่มั่นคงที่สุดสำหรับความก้าวหน้า การอยู่รอดขององค์กรในระยะยาว อันนี้น่าคิดต่อครับ